ค่ะ ก็จะเดินรอบบริเวณด้านโอ้ยจะตกน้ำอีก มีสระว่ายน้ำค่ะ อุ้ยดอกอะไรเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดอกในต้นนี้ดอกอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่างปลาปลาเนี่ยแหละเนี่ย ดอกแค่ป่านะ ตรงนี้เป็นห้องซาวน่า มีห้องซาวน่า ผู้ใดฉีดโบท็อกมาห้ามนั่งห้ามนั่งโดนเพราะอย่างความร้อนกับโบท็อกมันไม่ถูกกันจ้า ก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะคะ ตรงนี้กวาง เอากวางมาลาวดีกว่า แล้วก็ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่เกลือบก่อนโอ้ ลืมใส่เกลือบ โอ้ยอยากหกแล้วเนี่ย หญ้ายาวมากแล้วเนี่ย มื้ออื่นก็บ่ได้หยุดตัดหญ้าให้ดอก ต้องไปขอนแก่นจ้า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ